วันนี้เป็นสาว
เป็นสาวเกาหลีเป็นสาวเกาหลีสองวันแล้ว
เกาหลีนะคะ เป็นสาวเกาหลีสองวันละ อาหารญี่ปุ่นสองวันละ
อาหารญี่ปุ่นสองวันแล้ว
เออ อาหารอาหารอันนั้นนะ
เผ็ด
ดูดู
เผ็ดก็เผ็ด อร่อยก็อร่อย
อ่ะลองดูซิดูซิอ่าเผ็ดก็เผ็ดอร่อยก็อร่อยโอ้โหเราจิบกาแฟเราคุยกันไปดีกว่าเนาะเพลินๆนะไป
อ่า ชิม
ชิมเลยชิมเลย
รสชาติกาแฟดีกว่า
เอา แก้วใหญ่มากนะ
อืมหอมแก้วใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> เข้าหน้าก็มีเลย ไม่เห็นหน้ามีเลย
แก้วอะไรแล้วนะ โอ้โห
กระเป๋าสองใบ
ซื้อกระเป๋าโอ้สองใบเหรอไปให้ใครใบหนึ่งนี่
สองใบ เป็นของพี่สาววัยหนึ่งอ่า
อ๋อเหรอ
พี่สาวคนไหน อยากรู้ไหมเนี่ย
โอ้ ซื้อกระเป๋าไว้จะไปจะไปย่างกุ้งก็ไม่ไปละไปไป ไปอะไรนะไปเชียงตุงดีกว่านะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนนะจากโรงแรม
เราไปห้าง เพราะว่าไม่มีที่จอดรถค่ะ
เราเดินจากโรงแรม
จากโรงแรมไปห้างกัน
บลูสกายพาร์ค แล้วก็เดินไปเที่ยวเซนกันค่ะ
เราขับรถมาเหมือนมันไกลไกลนะคะจากห้างมาตรงนี้
เออเหรอ
เราจะไปทางลัดใช่ไหมคะ
เออใช่เพราะที่เมื่อกี้เราเดินที่เราแบบ วนไปนั้นมันไกลมากเพราะว่าเรากลับรถไม่ได้
ค่ะ
แต่นี่เราเดินทะลุไปนิดเดียวจาก
อ๋อทะลุไปนิดเดียว
ค่ะจากจากนี่ไปห้างนิดเดียวเดินไปแบบ
อ่า
พอๆกับเราเดินจากโรงแรมที่อะไรนะมาชิตา
อมิตาจากโรงแรมอมิตาไปตลาดเชียงตุงใช่ไหมคะ
แล้ว อามิตา ไปตลาดเชียงตุงอันนี้เราก็จะเดิน
หลวงเชียงตุงประมาณนั้นใช่ไหมคะ
อันนี้เราก็จะเดินจากโรงแรมบลูสกายพาร์ค
โอสกายพาไปห้าง
จะบอกว่าทำไมเราต้องเดินไกลด้วยอย่างนี้นะเดี๋ยวจะมาบอกให้
เมื่อกี้เราจากห้างมาที่โรงแรมเหมือนขับรถมา
นี่ไงเห็นไหม อันนั้นไงโรบินสัน
เอ๊ะแค่นี้เอง
แล้วนี่
ขับรถมาไกลไกล
อันนี้คือโรงแรม
อ่ะ
เดินเห็นไหมน้องเขาก็เดินเลย นี่แล้วทางนี้เนี่ย เขาออกออกออก กำลังกายกันเขาเรียกว่าสนามบินเก่าเดินไปนิดเดียวอันนี้คือโรงเรียนเทศบาลสี่สันปะกอนี่เนี่ยเดินมาทะลุนิดเดียว <laughs> เอานี่ไงถ้ามีงงบอกว่า
อืม นี่อยู่ตรงนี้เองเนี่ย ว่าจะเดิน เหมือน เหมือนทางรถ
เออ
รถยนต์
ทางรถยนต์มันจะเป็นอีกที่หนึ่งแล้วนี่ทางเดินเห็นไหมมันนี่ไงซอยมันอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วเราก็เดินมาเดินมาเดินมาแป๊บเดียวน้องคำอีแบบว่าถ้าเราเอารถมาน้องคำอีจะต้องบอกว่า
อืมรู้อย่างนี้ เขาไม่ให้พี่วนไปวนมาหลายรอบแล้ว
ไกล <laughs> มาถึงเส้นแล้วง่ายกว่าเยอะเลยนะน้องคำอี
เราจอดรถ ง่ายกว่าเยอะเลย
ง่ายกว่าเยอะเลย
ไม่ต้องวนไปวนมาหลายรอบ
วนไปวนมาวนมาวนไป
เมื่อกี้ วนไปวนมาหลายรอบนี่น้องสมีง่วงนอนเลย
งง คำอีว่างนอนเลยใช่ไหมแบบเออระวังรถเดินขึ้นมาข้างบนนะเออ
ได้ ค่ะ
น้องคำอีงงเลยแบบ ทำไมวนหลายรอบนะว่าคำอีน่าจะง่วงนอนนั่งในรถง่วงเลยใช่ไหม เราเดินมาเที่ยว เดินจากโรงแรมมาเอา เดินมาเดินมา มันถึงห้าห้าร้อยเมตรไหม ประมาณพอๆกับ
ประมาณห้าร้อยเมตร
เนาะพอๆกับที่เราเดินไปเชียงตุงเนาะเดินเที่ยวที่เชียงตุงเนาะ
ค่ะ
ถึงไหมอืม
ประมาณนั้น
อืม
<laughs> เอ๊ะ
เราเดินตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ประมาณห้านาทีเอง
ถึงไหม
จากโรงแรมมา
จากโรงแรมมาที่เซนนี่ห้านาทีใช่ไหม
เสร็จเสร็จ
มันไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ดูมืดฝนนู่น
แดดก็ไม่ออกฝนก็ไม่ตกอากาศกำลังดีค่ะ
ฝนมืดมาก ฝนค่ะเอออากาศกำลังดี เรามาเดินช้อปปิ้งกันอยู่ในห้างดีกว่าเนาะ
เดินช้อปปิ้งอยู่ในห้าง
เออ คนขับรถก็ไม่มี
หาของกินอร่อยอร่อยกินดีกว่าค่ะ
ใช่ วันนี้สองสาวเราพากันไปเที่ยวห้างดีกว่า หาของกินอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า ถึงแล้วนะคะ เดินมา
ถึงแล้ว
รู้อย่างนี้ไม่ต้องมาเสียเวลาวนไป
ถึงที่จอดรถแล้วตอนนี้
ครึ่งชั่วโมงหนึ่งนี่ไป
เรากำลังจะเข้าไป
เข้าไปทางนี้ค่ะ
ในห้าง
พาคำอีไปเที่ยวห้าง <laughs> คำอี
ค่ะ
นี่เราไปกินข้าวกันเนาะ
อืม ค่ะ
ดีใจแล้วได้
เป็น
<laughs> ดีใจแล้วไม่ต้องวนหลายรอบ
เป็นทางเข้าที่เมื่อวานเราเข้าทางนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไป
เออ
เลือกอะไรเลือกอะไรอีกเพราะพี่เลือกเส้นได้แล้วเดี๋ยวไปเลือกของนุ่น
ไป เลือกเส้นได้แล้ว
ใส่ใส่เมื่อกี้พี่ได้ลูกชิ้น อันนี้ไปอันหนึ่งละ
อ๋อได้ชิ้นอันแล้ว
อ่า ลูกชิ้นของเกาหลีนี่นะ เราเลือกของเกาหลีสิ <laughs> เอา
อ๋อเลือกของเกาหลีนะ
เราเอากินกิมจิด้วยไหมเราเอากิมจิไปกินด้วยไหมหรือว่าเอาสไลด์อืมน้องคบีเอาอะไร เอาผักเนี่ยหาผักใส่ ผักผักผักอยู่
ผักได้แล้วเห็ด
ได้เห็ดใช่ไหมแล้วกินผักอะไรอีก
อืม
น้องคบีกินผักอะไรอีก
ปูอัดเกาหลีไหม
ได้สิ ถ้าอยากกินอ่ะ เอาเลย เลือกเลย ปูอัดเกาหลี เมื่อกี้เราได้ลูกชิ้นละได้เห็ด
ไปลูกชิ้นและเห็ด
เห็ด เออ มาดูทางนี้ไหม ทางนี้ทางนี้เป็นลูกชิ้น มีกิมจิ มีลูกชิ้น อันนี้ก็ไม่มีอะไร ชิ้นน้อยเราไปดูผักนู้นไหมคะแปลงกินผักบ้าง มาหลายวันไม่ได้กินผัก
ค่ะ
เออ เลมอน มะนาวเหลือง
อ๋อมะนาวเหลืองเหรอ
ค่ะ มะนาวเหลือง
จะลูกใหญ่กว่านี้
เออ น้องคบีอันนี้อันเนี้ย บ้านน้องน้องคบีเรียกอะไร
ถั่วงอก
ถั่วงอก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรถั่วงอกหัวโต
โต
เออ ไปผักผักหาผักใส่ดีกว่า ผักบุ้งไหมผมไม่กินผักบุ้งนะ มะเขือเทศไหมมะเขือเทศแล้วใส่นะ เอาผักอะไรใส่ดีฮะคะน้าอันนั้นคือผักอะไร
ค่ะ
กินผัก หรือว่าไม่ใส่ผักอันนี้ข้างล่างนี่เราผักอะไร
ชี
ผักชี มีผักชีผักบุ้ง มันจะกินผักบุ้งเหรอ ไม่กินเนาะ
ไม่กินไม่กิน
ใส่เห็ดเอาไหม
เออใส่เห็ดดีกว่า
เออ ไปหาเห็ดอีกอย่างหนึ่งใส่เนี่ยนี่นี่ผักอะไรอีกดู
อย่าง
ต้นหอมนี่ไหม
ของ
นี่ไหมนี่ไหม
เห็ดดีกว่า
บรอกโคลีไหมกินไหม
ไม่กิน
งั้นเราหาเห็ดอะไร
เคยได้กินอยู่เห็ดอันนี้ได้ยัง
หาเห็ดอะไรเออ เห็ดนี่อย่างหนึ่งละ
อ๋อเห็ดก็ได้พิซซ่า
เอาเห็ดนี้ไหม สีขาวสีแดงอะไรก็ได้ หรือว่าชุดนี้ เอาเอาเห็ด
เอาเห็ดอีกอย่างหนึ่งเหรอคะ
เออ ใช่เห็ดอีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่ง
นี่ไหม นี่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 เอาเอานี่ อันนี้ไหม
ค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
นี่ได้สองอย่าง เออ
เออ
น่ได้แล้ว
เอาแล้วกินเห็ดดีกว่า
เออกินเห็ด
เชียงตุงไม่มีเออ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นมีหนึ่งอย่างแล้วเอาอะไรอีกจะเอาไส้กรอกอะไรไหม
เออเอาไส้กรอก
อันนี้คำอีมาเรียกเมนูเองค่ะ
ไส้กรอกไก่
น้องเมน น้องคำอีมาเรียกเมนูเอง อ่ะไส้กรอก
ไส้กรอกอันนี้เป็นชีสไส้กรอกชีส
อ่า เอาสิ เปิดเลย เอาไส้กรอก ชีส ไป
พอละ
นี่ ไปเลือก ไปเลือกเมนูมาม่า นี่นี่น้องคำอีมาเลือกตรงนี้กัน มันมีแบบแห้งแบบน้ำ ราเมง วันนี้ วันนี้เรามา มากินอาหารญี่ปุ่น
กินอาหารญี่ปุ่น
เออ
ไม่ใช่เนื้อวัวนะ
ไม่มีมีไม่มี
อ๋อไม่มีเนื้อวัว
อันนี้อะไร เผ็ด
เราก็ไม่กิน
นี่แบบแห้ง
อันนี้แบบแห้งเอาแบบเป็นน้ำซุปจะได้กินเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนหน่อย
เออแบบน้ำซุป น้ำซุปนี่ ต้องถามพนักงาน เดี๋ยวต้องดูนะ มัน เขาบอกว่าถ้ามีแบบน้ำซุปเงี้ย อืม
นี่อันนี้ก็เป็นน้ำซุปนะคะ
เออ น้องคำอีก็เลือกเอาเลย เอาเป็นน้ำซุป อ่า
ได้
ไป ได้หรือยัง
ได้แล้ว
เออ
อันนี้เผ็ดนะคะ
ฮะ
อันนี้กล่องใหญ่
เอออ่า
กล่องเล็ก
เมื่อกี้พี่แรกเลือกไปแล้วกล่องหนึ่งเนาะ ก็เป็นสองกล่องแล้วก็อันเนี้ยก็ใส่ ใส่อย่างละครึ่ง
ใส่อย่างละครึ่ง
สองกล่อง เออ โอเค ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะได้แล้วค่ะกิน
<laughs> ได้แล้ว วันนี้เรามาเปิดประสบการณ์
กินของที่ชอบแล้ว
ฮะ
ได้กินของที่อยากกินแล้ว
ชอบ อยากกินแล้วใช่ไหม อยากกินแล้ว เรามาเปิดประสบการณ์ใหม่นะน้องคำอีเนาะ
ค่ะ
มาเปิดประสบการณ์ใหม่ กินด้วยกัน หรือว่าจะไปหาผักอะไรอีกก็ได้เนาะ
พอแล้วค่ะกินสองอย่าง
วันนี้เรามากิน
อันนี้กล่องใหญ่ใช่ไหมคะอันนี้กล่องเล็ก
เออมันมีกล่องใหญ่กล่องเล็กนะ มันมีแบบหลายแบบมากเลยนะน้องคำอี เปิดประสบการณ์ใหม่ เรากินอะไรก็ได้ เอ๊ะไปดูอาหารนู่นมากินอีกไหม หรือว่าเดี๋ยวค่อย
เมื่อวานกินแล้ว
กินแล้วเนาะ
กินแล้ว
เมื่อวานกินแล้ววันนี้ไม่กินเนาะ
กิน เมื่อวาน สั่งเยอะกินไม่หมด
เนาะ
เสียดาย
เสียดาย
กินข้าวไม่หมดเมื่อวาน
ฮะ
เมื่อวานกินข้าวไม่หมด
พี่จะนั่งตรงนี้ เพราะว่าพี่ไม่อยากนั่งตรงนั้น เพราะว่าถ้าพี่นั่งตรงนั้นแล้วพี่จะขี้
มีแต่ที่
โอ้ เดี๋ยวไปชาร์จแบตได้ เดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จแบต กินเสร็จแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกา ใช่ไหมบ่ายสอง
จ้า ก็บ่ายโมงครึ่งของมาบ่ายสองของพี่
เอ้าเหรอ บ่ายสองของพี่บ่ายโมงครึ่งของอาม่าเดี๋ยวเรามาเปิดประสบการณ์ด้วยกันกินเขาเรียกว่าอะไรนะ ราเมง
ราเมงเหรอ
เอ่อสุกี้ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นล่างของท็อปค่ะที่เซ็นทรัล
ต้มร้อนๆ
เนาะ
ห้านาที
คนคนฝนตกอย่างนี้กินอย่างนี้อร่อยนะ ซุปน้ำซุปร้อนๆเผ็ดๆ กินรอ ตอนนี้มานั่งรอ เชฟทำอาหาร สองคนกับน้องคำอี อ่ะมีเชฟทำ กินราเมงชามใหญ่ๆ มาแล้วมาแล้ว รอสักครู่ค่ะรอสักครู่โอ้น่าทานมากเลย
น่าทานมากเลยดูสิคะน่าทานมากเลย
เออ เออดูดูโอ้โห หอมไหมหอมไหม
หอม
เออ นี่อันนี้ เมนูนี้น้องคำอีเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ นี
ค่ะ
่
เอง
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยน่ากินจริงๆเนาะน่าทานมากเลย โอ้โหโอ้ยนี่เป็นแห้งเหรอ
อันนี้เป็นแห้งเหรอคะใช่เนี่ย
เอางั้นน้องคำอีเอานี่ไป อ่าน้องคำอีเอาร้อนไปพี่เอาแห้ง อืม เออ
อืม
อือหือ
ของอย่าง
สองอย่าง น่าทานมากเลย มีทั้งแห้งเออ ไม่ถ่ายรูปก่อนเหรอคะ <laughs> ชิมดูเป็นไงบ้างรสชาติ
เผ็ด
รสชาติเป็นไงเผ็ดไหมเผ็ดไหม
เผ็ด
พี่ขอชิมน้ำหน่อยเผ็ดมากไหม กินได้ใช่ไหมถ้าเผ็ดอ่ะ
กินได้ กินได้
โอ้โห อ่ะถ่ายรูปเลย
อ่ะถ่ายรูปว่าถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปสองงานละ เออเผื่อน้องคำยีถ่าย โอ้โหน้องคำยีแซ่บมากจี๊ดจ๊าดมากกินเผ็ดได้ใช่ไหม
กินเผ็ดได้ค่ะ
อืม
อืมก่อนจะกินก็ต้องถ่าย
กินก่อนกินต้องถ่ายรูปก่อนเซลฟี่นิดนึง อืมน่ากินมากอ่าโอเคกินได้
โอเค กินได้แล้ว
อยากให้น้องคำอีกินดูว่ามันแซ่บจี๊ดจ๊าดมากไหม จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเหมือนคนกินไหมชิมเลยชิมเลยกินเลยดูดูน้องคำอีกินครั้งแรกกัน ว้า เผ็ดมากไหม น่าทานเนาะ พอทำหน้าหน้าตาน่ากินน่ากิน เผ็ดไหมร้อนไหม น้ำมาเขายังไม่เอาน้ำมาให้นะ
อืม
เป็นไงบ้าง
เผ็ด
เผ็ดนะ
อร่อย
อะไรนะโอเคอากินเลย ขออนุญาตกินข้าวกันเนาะอืม
กินด้วยกันค่ะ
ค่ะ อืมกินให้หมดนะคะสาวสาวเกาหลี
อืม
แซ่บไหมแซ่บไหม
อร่อยมาก
เออค่อยๆกินอืมอร่อยมากเอออร่อยมากๆวันนี้เป็นสาวเกาหลีนะคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นสาวเกาหลีเป็นสาวเกาหลีสองวันแล้ว
เป็นสาวเกาหลีสองวันละอาหารญี่ปุ่นสองวันละ
อาหารญี่ปุ่นสองวันแล้ว
เออ อาหารอาหารอันนั้นนะ
เผ็ด
เดี๋ยวดู
เผ็ดก็เผ็ดอร่อยก็อร่อย
อ่ะลองดูซิดูซิอ่าเผ็ดก็เผ็ดอร่อยก็อร่อยโอ้โหจี๊ดจ๊าด
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
ไม่กินได้เท่านี้เลย
เออ เออต้องค่อยๆกินกินแล้วเดี๋ยวเราไปเดินย่อย
กินหมด
เดินออกกำลังกายแถวในห้างค่ะเพราะมันไปไหนไม่ได้วันนี้ฝนตก อืม เอาให้คุ้มเนาะ อืม วันนี้มาเป็นสาวห้างสาวห้างโปรดทราบถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบ <laughs> ให้กับอีกินข้าวก่อนนะคะ
แล้วก็ประมาณสองหมื่นสองหมื่นกว่า
โอ้สองหมื่นกว่าเลยนะ อ่า ซื้ออะไรนะคะน้องคำอี หลังจากเรากินข้าว เสร็จแล้วก็มาหาซื้อ
คือ คือไหน
แม่บ้านแม่เรือนนะคะเนี่ย แม่บ้านแม่เรือนเหมือนกัน
น่ารักน่ารักทั้งนั้น
น่ารักไหม เออ
น่ารัก
ของกระจุ้มกระจิ้มเห็นแล้วมันก็น่ารักนะเนี่ย
น่ารัก น่ารัก
ได้อะไรบ้างนะ ได้ที่บีบมะนาว
ได้แล้วอย่างหนึ่ง
อะนอนไม่หลับก็ไม่เป็นไรนี่เออ
ถ้า ถ้า คนน้องคำบีบอกว่าถ้าเกินตีสามเอาไม่ใช่ว่าบ่ายสามโมงนี่ ห้ามกินกาแฟห้ามลืมกาแฟ
เหรอ
เออ
สั่งไปแล้วดื่มไปแล้วเออ
สั่งสั่งสั่งมาไว้แบบนี้
เออใครนะ
น้องคำบีก็จำไว้ พวกทัวร์ที่มาเที่ยวเชียงตุงอะค่ะ
เหรอ
บอกว่าถ้าเกินบ่ายสามโมงนี่ไม่ดื่มกาแฟแล้วนะ
มีค่ะ เหรอ กินกาแฟกันดีกว่าป่ะ
น้องคำบีก็จำ อ่ะกินกินกาแฟกันดีกว่า
อืม ขนม วันนี้เรากินขนม กิน โอ้ยเค้กก็มีนะน้องคำอีหรือเปลี่ยนใจเอาเค้ก
ไม่เปลี่ยนใจแล้วค่ะ
เอาไม่เปลี่ยนใจนะ
กลัว กลัวอ้วน
ฮะนี่เห็นไหมน้องคำอีซื้ออะไรนะ
ซื้อกระเป๋าสองใบ
ซื้อกระเป๋าโอ้สองใบเหรอไปให้ใครใบหนึ่งนี่
สองใบ เป็นของพี่สาววัยหนึ่งอ่า
อ๋อเหรอ
พี่สาวคนไหนอยากรู้ไหมเนี่ย
โอ้ ซื้อกระเป๋าไว้จะไปจะไปย่างกุ้งก็ไม่ไปละไปไป ไปอะไรนะไปเชียงตุงดีกว่าเนาะ
ไปเชียงตุงดีกว่า
เออ ซื้อกระเป๋าไว้เชียงตุงสองใบ
สองใบ
เอ๊ะหรือว่าติดตามหรือว่าเราจะไปทัวร์ที่ไหนกันเนี่ยเออ
<laughs>
ปะ นั่งกินกาแฟกันดีกว่า มากินกาแฟเมาส์มอยกันดีกว่านะเมาส์มอยซอยเก้ากันดีกว่า
นี
มุ้งมิ้งเลยใช่ไหม
่
แหมเข้าใจว่าจะมาจอง ไอโฟน สิบห้า
อ่า ได้อันใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ
เออ ไปทั้งหมดเลย
อ่า ติด พิมพ์ใหม่
ติดฟิล์มใหม่
แล้วก็กรอบก็ใหม่
กรอบก็ใหม
แล้วก็อันนี้ก็ใหม่
่ เคสก็ใหม่
อา
โอ้โห
ของใหม่หมดเลย
สาวหวานนะเนี่ย หวานหวาน
หวาน ๆ เป็นสีชมพู <chuckles>
หวานเจี๊ยบ
เพราะว่าเหลือแค่อันเดียวค่ะ <chuckles>
<laughs>
ไม่มีใครเลือกแล้ว
เออ
น้องคำอีก็เลือกมาอืม
เออน้องคำอีนี่เป็นคนไม่เรื่องมากจริงๆเนาะ
<chuckles>
คือมาซื้อเคสโทรศัพท์แล้วแบบว่าเหลืออยู่สีเดียว
เหลือแต่สีเลว สีชมพูไม่มีใครเลือก
ก็เลยเอา
ก็เลยเอา <chuckles>
เออ เห็นไหม
ก็อันนี้รู้ อืม เห็นว่ามันทน
อืม มาแล้วค่ะ โอ้
อา คู่กลางเหมือนกันค่ะ
เออ
อันนึงคั่วกลางอันนึงคั่วเข้ม
เออ น้องคำอีเอานี่ไป
เอ่อ
เดี๋ยวพี่เอาคั่วเข้มอืม
อาอืม พี่เอาอันนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา
ถ้าเมื่อกี้บอกว่าคั่วเข้มแต่คั่ว
อ๋อค่ะ
เออใช่
กลางมันเปรี้ยวอะค่ะ
อา
ค่ะค่ะ
อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องคำอี
ไม่เป็นไรค่ะ
สั่งเข้มกับกลาง
เออ ค่ะ กินได้ ไม่เป็นไรน้องคำอี
โอ้ บลูเบอร์รี่หายแล้ว <chuckles> เมื่อกี้ค่ะ
อันนี้
มีบลูเบอร์รี่ทั้ง
เอาเหรอ แล้วมันหายไปไหน
อ๋อ ไปอุ่นในไมโครเวฟ บลูเบอร์รี่หาย <laughs>
เราได้สั่งบลูเบอร์รี่หรือว่าสั่งธรรมดา ไอ้น้อง
สั่ง บลูเบอร์รี่
เออ ช่างมันเถอะเนาะอัน
อาค่ะ อืม
กินไป เอาน้องกระบีบ
ยังอุ่น ๆ อยู่เลย
เออ กินกินกิน
อ๋อนอนไม่หลับแน่เลย
โอ้โห
<chuckles>
<laughs> พี่เข้าใจว่ามันจะเป็นแก้วเล็กๆนะ
ค่ะ
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ ฮะ อ้าว ใครมาช่วยกินหน่อย
แล้วเราก็จิบนิด ๆ นิด ๆเนี่ยลเพราะว่าฝนตก
เออจิบไปเรื่อยๆเนาะ ชวนตกเออ
เราก็จะได้นั่งนาน ๆ หน่อย <chuckles>
เออนั่งนานๆ อืม
เออ สั่งอย่างเดียวนะคะ สั่งอันเดียว
เออ
สั่งบลูเบอร์รี่อันเดียว
เออ
สตรอเบอรี่
อืม ไม่ได้สั่ง สั่งบลูเบอร์รี่อันเดียว
บลูเบอร์รี่ เออ ไม่เป็นไรค่ะ นางคิดมาแล้ว เพราะเขาคิดตังค์แล้ว
<chuckles>
อ่า
อา
อันนี้เข้มนะ
อืม
อา
ค่ะ
ไม่อันนี้มันเป็นโปรค่ะเป็นโปรโมชั่นอันนี้สั่งต่างหาก
โอเค อ๋อ
อา
อันนั้นต่างหาก
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ เข้าจ่ายตังค์ไปแล้ว
อ๋ออันนี้โพรโมชัน
ใช่ใช่โปรโมชั่นครัวซองคู่กับกาแฟ
เออ เออ ขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ <chuckles>
<laughs> เห็นไหมเราก็ว่าว่ามันเป็นโปรโมชั่น
อา
เพราะว่าไม่เอาก็ไม่ได้ เพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้วไง มันเป็นโปรโมชั่น
อ๋อ โพรโมชันนี่ให้ฟรีใช่ไหม?
ใช่ กินของคู่กัน ถ้าได้อันนี้สั่ง
อืม
ถ้าสั่งนี้สองแก้วได้อันนี้ฟรีอันหนึ่ง
อ๋อ ได้อันนี้ฟรีอันหนึ่ง
เออ
อันนี้เราสั่งต่างหาก
เอากินเข้าไป เย็นนี้ก็จะได้ไม่ต้องกินข้าวเย็น
เย็นนี้น้องขมิ้นไม่กินข้าวแล้วนะคะพี่นะ <chuckles>
<laughs>
เมื่อกี้ก็กินเยอะมากแล้ว
กิน
อา
เออ เอาเราจิบกาแฟเราคุยกันไปดีกว่าเนาะเพลินๆนะไป
อา ชิม
ชิมเลยชิมเลย
รสชาติกาแฟดีกว่า
เอาแก้วใหญ่มากนะ
อืมหอม แก้วใหญ่มากเลยค่ะ <chuckles> เท่าหน้าก็มีเลย ไม่เห็นหน้ามีเลย
<laughs> แก้วอะไรตอนนั้น โอ้โห โอ้โห
<chuckles> ถ้ากินหมดแก้วนี่ก็ไม่ต้องนอนแล้ว <chuckles>
กินหมดแก้วนี่ก็ไม่ต้องนอนแล้วเนี่ย อ๋อ ใหญ่มาก พี่เอาแบบ คำอีเอาไหม
อืม
ชิมไหม ชิมไหม มันจะเหมือนข้าวซอยเชียงตุงนะ
เค็ม อืม
เออ ขายห่อละเท่าไหร่คะ ห้าสิบ ห้าสิบบาทนะคะ น้องคำอี ถุงละห้าสิบบาท พี่เอารวมกันได้เนาะ อันนั้นเนาะ ห่อหนึ่ง อืม อันนี้บ้าบิน คำอีเคยกินบ้าบินไหม นี่ไงด้านหลังเนี่ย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 
อ๋อเคยกินแล้วค่ะ
ใช่ไหม
เคยกิน
เออ
ในโลตัสแม่สายค่ะ
เอาโลตัสแม่สายใช่ไหม อืม อันนี้ลองดูเนาะ เหมือนเหมือนข้าวซอยน้อยไหมเนี่ย อ่า
ข้าวซอยน้อย